สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาตั้งนาฬิการถเบนซ์ C200 W204 ด้วยตัวเองนะครับผม ก่อนอื่นเราก็เสียบกุญแจเข้าไปบิดเป็นหนึ่งแก๊กนะครับผม นี่เราก็มากดเปิดที่เรดิโอนะครับผม เปิดวิทยุก่อนนะครับ พอวิทยุขึ้นแล้วเราก็มากดตรงนี้ครับผมตรงเซตรูปนาฬิกาตรงนี้ครับผม นี่เพื่อนกดเข้ามานะครับ นี่เขาจะมาขึ้น นี่หน้า time นาฬิกาครับผมเพื่อทำการตั้งนะครับ นี่มาแล้วครับผม เราก็กดปุ่มตรงกลางไว้เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผม เรามาเลือก set time ครับผม นี่พอกดเข้าไป set time แล้วก็เราก็หมุนครับผม หมุนว่าเราจะตั้งกี่โมงครับ หมุนเดินหน้าหมุนถอยหลัง นี่ตรงนี้นะครับผม หมุนตั้งนาฬิกานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม นี่ถ้าเราได้แล้วเราก็กดปุ่มตรงกลางลงหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม การตั้งนาฬิกานะครับผม นี่ผมกดตรงกลางครับ แล้วกดกลับที่เรดิโอเหมือนเดิมนะครับผม หวังว่าเพื่อนทุกคนคงตั้งเองได้ไม่ยากนะครับผม ขอบคุณครับ